สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาพาเราทุกคนไปทำความรู้จักเกี่ยวกับ Component หรือ Element นะครับใน Architecture ของ Data Analytics นะในโลกของ Data Analytics ว่าเขามี Component อะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็น Basic แบบ Conceptual Architecture ของตัว Data Analytics เลยนะเราเริ่มจากตัวด้านขวาสุดก่อนนะครับ ขวาสุดก่อน ก็ปกติเราก็จะดึง Data ถูกไหมครับ ผ่านเราจะแต่ก่อนเราจะเรียกว่า ETL นะครับ extract transform load ตอนนี้เราก็มีชื่อที่เก๋ขึ้นก็คือพวกแบบ data pipeline นะครับ ก็จะสร้าง data pipeline เนี่ยเชื่อม data จากต้นน้ำไปยัง data ที่เป็นปลายน้ำนะครับ ต้นน้ำก็จะเป็นพวกแบบ internal database ต่างๆนะก็จะเป็นแบบส่วนมากจะเป็น structure database หรือบางที่ก็จะมีแบบเริ่มเก๋ขึ้นมี unstructured database นะครับ เราก็จะเอาตัว data pipeline เนี่ยมาเกาะนะแล้วก็ ค่อยๆ extract นะแล้วก็ โหลดเข้านะครับ ซึ่ง ตอนนี้เราก็จะไม่ได้จำกัดแค่แบบ Data ในองค์กรแล้ว ก็จะมี internal database มีไฟล์พวกCSV อะไรพวกนี้ก็ดึงเข้ามา รวมถึงแบบเราก็จะไปสกัด Data ที่เป็น external database นะ ไป scrape มานะครับ เก็บไว้ แล้วก็ไป piping นะ โหลด Data บางคนก็เรียกว่า ingest data เข้ามา คราวนี้ Data เนี่ย จะไหลยังไงก็คือพอไหลจากตรงนี้เข้ามาผ่าน Data Pipeline ถูกไหมครับ ถ้าบางบริษัทเนี่ยยังไม่ได้เริ่มซับซ้อนมากนะครับ เขาก็อาจจะเริ่มจากอันนี้ก่อน เอา Data ที่เป็น Structure Data เนี่ยผ่าน Pipeline นะ แล้วก็ preparing cleansing เลยนะครับ คือถ้า step อย่างเงี้ยเราก็จะเรียกว่าเป็นแบบ ETL process นะครับ extract transform แล้ว load เลย เขาก็จะดึงจากตรงนี้วืด extract ออกมา transform แล้วก็โหลดเข้า data warehouse คือ data warehouse เนี่ยเป็นคอนเซปต์ที่บอกว่าจากใน database ตรงนี้นะครับ database เนี่ยเน้นเก็บเร็ว เก็บให้เร็วเลย แต่ตอนดึงขึ้นมาดูเนี่ยช้ามากแบบกว่าจะจอยกัน กว่าจะเอา Data ผสมกัน กว่าจะคำนวณเนี่ยนะ โอ้โหแบบ ช้า performance ไม่ดี เขาก็เลยสร้าง data warehouse ขึ้นมา เป็นคอนเซปต์ตรงข้ามกับ database เลยนะ ตอนเก็บเนี่ยเก็บช้ามาก แต่ตอนดึงนี้เร็วเชียวก็เป็น data warehouse ก็คือเป็นคลังข้อมูลนะครับ เป็นฐานข้อมูลที่เหมาะกับการเอาไปวิเคราะห์ แต่ว่า data warehouse ก็จะเก็บข้อมูลที่เป็น structure นะครับ หลักๆ เลยจะเป็น structure analytic table เลย เพื่อเอาไปใช้ในการวิเคราะห์นะ แล้ว Data ที่เก็บใน data warehouse จะเป็น Data ที่คัดเลือกมาเรียบร้อยแล้ว ว่าจะใช้ว่าต้องวิเคราะห์นะครับ เพราะว่าจะต้องแบบดีไซน์ออกมาให้มันแบบอยู่ในรูปที่แบบเป๊ะๆหรืออย่างเงี้ยนะก็เพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่ Data ทุกตัวที่จะวิ่งเข้า Data Warehouse จะเป็น Data ที่คัดเลือกมาแล้วว่าแบบสำคัญจริงๆ ก็บางทีก็จะมีการแบบ summarize aggregate นะครับ สรุปมาเรียบร้อยแล้ว จะไม่เก็บ Data ดิบๆ อย่างถ้าเกิด Data ที่เกิดตรงนี้อาจจะเกิดเป็นระดับวินาทีเลยนะ second แต่ตอนวิเคราะห์เราบอกว่า เฮ้ย ฉันไม่มีทางวิเคราะห์ระดับวินาทีหรอก เราวิเคราะห์รายชั่วโมง hour นะครับ อยู่มาวันหนึ่งอยากรู้ว่าไอ้วินาทีเนี่ยตอนที่แบบ ก่อนวินาทีที่ก่อนจะโดนแฮ็กเกิดอะไรขึ้น Data Warehouse บอกว่าฉันไม่มี Data แล้วจ้า เพราะฉัน summarize ทุกอย่างในระดับชั่วโมงแล้ว เพราะฉะนั้น Data Warehouse ก็ไม่ได้เก็บได้ละเอียดขนาดนั้นนะเราก็ไม่ได้เก็บเยอะด้วย เพราะมันแพง มันเน้น speed มันก็จะแพงมาก แล้วถ้าเกิดแบบ Data ต้นทางทำลายทิ้งไปแล้ว หรือ archive หายไปเรียบร้อยอะไรเงี้ย ไม่รู้อยู่ไหน ก็จบเห่เหมือนกันไม่มี Data ที่จะมานั่งวิเคราะห์นะครับคอนเซปต์ใหม่ก็เลยบอกว่าแทนที่เราจะพึ่งพา Data Warehouse อย่างเดียวในการวิเคราะห์เนี่ย ด้วยความที่ดิสเนี่ยมันถูกลงเยอะมากมายนะครับ เราก็เก็บทุกอย่างเลยละกันนะไฟล์เฟยอะไรก็ตามข้อมูลข้างนอกข้างในอะไรก็ตามนี่นะไหลเข้ามา แล้วก็วิ่งเข้า Data Lake เลย เทลงมาเลยนะ เก็บไว้ตรงนี้นะครับ Data Lake ก็เลยจะเก็บ Data ทุกสิ่งอย่างอันในรูปแบบ raw format เลยนะ เป็น primitive form ยังไม่มีการ prepare data ไม่มีการแบบ prep หรือ cleansing นะครับ Data Lake ก็จะเป็นแบบ Data ก้อนใหญ่ ซึ่งมีทั้งแบบความสามารถในการคำนวณประมวลผลเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเราจะพูดกันต่อนะครับ ใน Data Lake เนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นโซนนะโซนแรก ๆ ก็จะเป็นโซนที่เป็นแบบ raw zone ยังไม่มีการแบบทำ data preparation อะไรมากมายนัก พอเราต้องการใช้เนี่ยเราก็ดูด Data ขึ้นมานะครับ แล้วก็ clean นะครับ ทำ transformation cleansing แล้วก็มาเก็บไว้ที่ lake อีกรอบหนึ่งก็ได้ ก็เก็บไว้อีกโซนหนึ่งเป็นโซนที่เป็นแบบเหมือน more ready to use บางคนเขาจะเรียกเป็น tier 0 tier 1หรืออย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นโซนที่แบบ ไม่ใช่ raw zone แล้วเป็นโซนแบบ analytics zone เป็นโซน reporting zone เป็นอะไรพวกนี้ แล้วแต่จะแบ่งโซนไปนะครับ บางคนเนี่ย ก็ใช้วิธีว่าเราก็ดึง Data เนี่ยออกจาก Data Lake ไปวิเคราะห์เลย เพราะว่า คืออย่างอาจารย์อเล็กซ์นะที่เก่งๆมากเรื่องนี้ ที่นิด้านะครับเขาก็จะสอนเลยว่า Data Lake เนี่ยมันเป็นคอนเซปที่ เอา Data กับ Computing Power ให้อยู่ใกล้กันที่สุด เพราะ Data Lake มันเป็นแบบคลัสเตอร์ของเซิร์ฟเวอร์ใหญ่ๆนะครับ แทนที่เราจะดึง Data จาก Data Lake ไปวิเคราะห์ที่อื่นเนี่ย เราก็ให้ตัว Analytic Team นะครับ เอา Data จาก Data Lake เนี่ยเราวิเคราะห์บน Data Lake นี้เลย แล้วก็พอวิเคราะห์เสร็จปุ๊บนะตอนที่เราวิเคราะห์เนี่ยสีไม่พอนะ พอวิเคราะห์ฟืดเนี่ยวิเคราะห์ฟืดเนี่ยนะก็จะได้เป็น Insight เป็นโมเดลมาถูกไหมฮะเราก็สามารถเอาโมเดลหรือเอา Insight พวกนี้มาเก็บไว้ที่ Data Lake ได้อีกทีหนึ่ง นะก็ตั้ง schedule ได้ว่าเมื่อ Data ใหม่เข้ามาปุ๊บนะ ให้ไหลผ่านโมเดลนี้นะครับ แล้วก็ทำนายเป็น scoring ออกมาเลย แต่ในส่วนของ Data Warehouse เนี่ยก็จะดึงออกไปทำพวก reporting นะ พวกผู้บริหารก็จะไปดูกัน ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบดึง report ออกจาก Data Warehouse อย่างเดียวนะครับ เราก็จะสามารถแบบเอา reporting ต่างๆเนี่ยบางอันที่เป็นแบบเป็น reporting แบบ routine report อย่างเงี้ย คือต้องบอกว่า Data Warehouse เนี่ยมันมีความแพง เขาใช้ Data Hardware ขนาดใหญ่ใช้แรมเยอะนะครับ เพื่อประมวลผลแบบรวดเร็วหรืออย่างเงี้ย ก็จะดึงฟึบ คือถ้าเกิดแบบมีผู้บริหารอยากเห็น dashboard เร็วๆเนี่ยก็ไปใส่ที่ Data Warehouse มันจะเร็วมาก แต่ Data Lake เนี่ยบางทีมันต้องการประมวลผลช้าหน่อยต้องรออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็น routine report ที่เรารู้อยู่แล้วreport นี้ต้องออก8โมงเช้า เราก็ไม่ต้องไปทำตอน7โมงครึ่งเสียเวลา เราก็ทำตั้งแต่แบบตี 3ตี 4มาเลย เพราะฉะนั้นต่อให้ Data Lake จะช้ายังไงก็ตามยังไงมันก็ต้อง run ออกมาตอนทัน8โมงเช้า เราก็สามารถเอาพวก reporting tool dashboard เนี่ยไปเกาะจาก Data Lake ขึ้นมาโชว์ก็ได้นะครับ อย่าง Analytic Team เนี่ยเราก็ดึงข้อมูลถูกไหม either ดึงจาก Data Warehouse หรือดึงจาก Data Lake เนี่ยก็มาวิเคราะห์นะครับ มาทำ Insight ทำโมเดล แล้วก็ไปเก็บไว้ที่ Data Lake เวลาที่เราเอาโมเดลพวกนี้ไปเก็บไว้เนี่ยเราอาจจะไป deploy บน Data Lake ก็ได้ เมื่อ Data ไหล Data ใหม่ไหลเข้ามาถูกไหมครับ เราก็สั่งให้เขาคำนวณอัตโนมัติออกเป็นสกอร์นะครับ แล้วก็ส่งไปที่แบบแอปมือถือก็ได้ ฝังไว้ที่แอปมือถือหรือให้แอปมือถือเนี่ยดึง Insight ดึงผลจากโมเดลเนี่ยไปใช้ พอเรากดดูเสื้อปุ๊บเขาก็จะวิ่งไปดูเลยว่า เอ๊ะ ถ้าดูเสื้อนะ คนเขาซื้ออะไรคู่กับเสื้อบ้าง นอกจากกางเกงแล้วยังมีแบบอะไรอะที่คาดผม มีหมวก มีผ้าพันคอ ต้องเป็นสีเดียวกันด้วยนะหรืออย่างเงี้ย แทนที่จะต้องคิดคำนวณนะก็เราก็คำนวณล่วงหน้าแล้วเก็บค่าเอาไว้ แล้วตัวนี้ครับ ก็สามารถดึงไปใช้ได้เลยทันที อันนี้ก็เป็นแบบภาพนะครับ แบบ basic basic เลยของ conceptual architecture เวลาที่เราจะต้องทำพวกแบบ Data Analytics กันนะครับ